มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ การแก้ไขปัญหาของ Civic FD หรือนางฟ้านั่นเองนะครับ เป็นรถยอดนิยมของวัยรุ่นนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าลูกค้านะครับไปเปลี่ยนกรอบพับมาแบบนี้นะครับ แต่เผอิญว่าเจอช่างนะครับ YouTube แบบมาง่ายนะครับ ย้ายชิปจากโมดูลก็คือจาก onboard มาแบบนี้นะครับ ขับไปสักระยะหนึ่งรถมีการแกว่งมีการขยับ ชิปขดลวดตัวนี้ขาดนะครับ ชิปหายทันทีรถไม่สามารถสตาร์ทติดได้ ขึ้นรูปกุญแจหน้าปัดเขียวๆทานจะสตาร์ทไม่ติด อันนี้คือข้อเสียของการย้ายกรอบพับมาใส่ตัวแบบนี้นะครับ เป็น Honda Civic FD ระยะไม่ถึงนะครับ ช่างก็เลยแปลงมาแบบนี้ ซึ่งไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ชิปหายมานักต่อนักแล้วนะครับ ควรทำให้ตรงรุ่นและเพิ่มเม็ดชิปเข้าไปแบบนี้แก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จจบแน่นอนไม่มีความเสี่ยงในการขาดนะครับ ตอนนี้เราแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ น้องให้มาทำเพิ่มอีกเลย 2 ดอกเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะครับ ระยะยาวจบเลยครับตอนนี้มาก่อนส่งมอบเราจะทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ของนี้ของใหม่ ล็อกนะครับ กดล็อกนี่ของเดิมนี่กดไม่ได้ชิปหายไปเรียบร้อยทั้งรีโมททั้งดอกนะครับ สองดอกเลยตัว ที่เป็นแม่แบบพับก็กดได้ล็อก กดล็อกเราที่เรามา test สตาร์ทกันนะครับตัวนี้เป็นระบบ immobilizer จะต้องมีการลงทะเบียนผ่านรถด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ ของเราเป็นซอฟต์แวร์แท้ เพราะฉะนั้นการใช้งานยาวๆนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual รถแรงนะครับวัยรุ่นชอบแบบนี้ เสียบกุญแจเข้าไปเหยียบคลัตช์ให้แน่นๆดึงเบรกมือดูตำแหน่งเกียร์ว่างให้เรียบร้อย ไอจี on เรียบร้อย สังเกตไฟ Security ดับไปเรียบร้อยตรงนี้ครับ ก็สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ นี่มาดอกที่ 2 เป็นไง เหยียบคลัตช์ได้เหมือนเดิม เสียบกุญแจเข้าไป IG on เรียบร้อย เครื่องฟรีสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็เป็นนั้นว่าสมบูรณ์แบบในการแก้ไขปัญหาการย้ายชิปแบบไม่มีประสบการณ์นะครับ แบบง่ายๆจบนะครับรีเซ็ตข้อมูลใหม่ทั้งหมด ก็จบปัญหาเรื่องนะครับ immobilizer นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจเอาแผ่นมาทางนี้เลยครับ นี่เลย เบอร์นี้มีไว้อุ่นใจนะครับ 0838978964 เรื่องกุญแจรถครบจบที่เราทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ท่านเกิดปัญหาเรื่องกุญแจไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่ม ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องยกไม่ต้องลาก ไม่ต้องจูงโทรหาเราวิ่งมา support ถึงที่ มีรถ mobile วิ่ง support ท่าน 24 ชั่วโมงเครื่องไม้เครื่องมือเต็มรถครบครันทุกทันสมัยทุกอย่างนะครับมาเปิดโชว์เลย เต็มเย็ดนะครับ จบทุกงานแน่นอนนะครับ มาอย่าเพิ่งวางส่งมาให้น้องเขาเปลี่ยนการให้เขาถ่ายรูปให้ ให้น้องเขาทดสอบหน่อยว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าสองดอกนะลองสตาร์ทกดรีโมทดูนะครับ กดรีโมทดูเลย โชว์เลยเราของดี ดึงประตูดิกดไหมอันนี้ นี่ปลดล็อกดูครับคนนี้ ว้าวดึงดิล็อกแหวโอเค test สตาร์ทเลย ของแท้เลยวันนี้ได้เที่ยวหาสาวแล้วล่ะ ยิ้มหวานแล้ว เรียบร้อย เครื่องฟรีสตาร์ทติดแน่นอนก็ขอบคุณครับ ช่างเอชินนะครับ ขอบคุณครับ